อ่ะอัปเกรดหน้างานในวันเดียวกันครับหน้างานหนึ่งหมื่นบาท ให้จ่าเอกไปไถแปลงหุ่นทาแล้วก็ไล่ดินลงไปถมหมองตำถานะครับเมืองที่พี่น้องมันข่อยบันไดครับ สร้างเรียบก็สิให้ งานไทยนี่ลงไปอีกขยายออกไปอีกประมาณเมตรหนึ่งครับตอนนี้ก็ถมได้รับแน่แล้วครับ ให้ว่าเพิ่นสิไถก่อน คือเอาออกไปอีกจักน้อยนะครับเพื่อเป็นการ ขยายพื้นที่หน้าให้เพิ่นนะครับ นี่ครับขาเป็นขาครับดินงานนี่ อยู่ที่เมตรกว่าๆครับผมเมตรยี่สิบห้าเมตรห้าสิบนี่แหละ ตอนนี้ก็ลงไปประมาณเมตรหนึ่งแล้วครับ นี่ประมาณยี่สิบเซนนะครับน่าจะโอเคเพื่อดินลงไปป่านขั้นหน้าน้ำครับ นี่ ฐานสามไม่มีคัดท้ายครับอ้าเขาดีตัวนี้ ว้า ในการครับขาไทยได้ฟอร์ดอีกกับเขาดีกันนะครับ โอ้ตรงเสยครับ แต่ว่าถามคูปตามาไถนำมันกะคนละอย่างนะครับผานสี่กับผานสาม ตอนนั้นผานสี่แถมมีกระบอกเสื้อยกนะครับมันก็จะเขากดแรงกดก็สิดีกว่านะครับน้ำหนักก็ดีกว่านะครับถึงมันมีล้อหน้าแต่กุยซอยน้ำ ตัวนี้เป็นผานสาม มันก็เป็น มันมีคัดถ่ายครับก็ทำธรรมดานะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับซ้ำนี่ อาศัยขาดินซอยกันแน่ครับ หน้างานตัวนี้ก็คล้ายๆงานถมสาถมห้องนะครับ โอ้ดินซุ่มๆตามหามาโดนครับผม ได้เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ได้เฮ็ดแล้ว มื้อนี้บ่ได้ง่ายแล้วครับมื้อนี้ โอ้ไข่ของเขาอยู่ตลอดเนาะ ไข่ก็บ่มีเลยพี่น้องพานสามนี่ ถ้าเป็นพานห้าพานหกนี่ไถอยู่โดนเติบครับซ้ำสิลงลงมา ดินสิได้มาปานนี้ นี่ครับความต้องการของเจ้าของนาเพิ่นคือเฮ็ดเห็นเป็นพักบันไดนะครับเมื่อนี้เพิ่นสิปลูกมันครับนี่ ให้น้ำไหลลงมาให้หน้าให้นี่ครับ ในอนาคตทางหน้าเพิ่นว่ามีเงินก็อยากถางป่าเมื่อนี้ออกเฮ็ดเป็นให้หน้านะครับเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นนาเซ่ครับ ปีนี้น้ำบ่ท่วมครับน้ำแกงบ่ออกฝนบ่ค่อยดีปานใดก็ มันก็พอได้อยู่ครับแต่ราคาก็บ่ดีปานใดเพิ่นว่า แต่ว่าถ้าฝนดีเขาคือสิงามนะครับ ปีนี้เฮ็ดไปได้หัวปีแน่ครับเพิ่นว่าผมถือว่าฝนดีครับเพราะว่าลมหนาวมันโดนครับปีนี้ สร้างเหลี่ยมใจเย็นดีขนาด เตะในจังหน่อยครับคัดถ่ายว่ามี แต่กับพ่อไทยได้นะครับ ไถเพื่ออุ้มเอาดินนะครับขึ้นไปขึ้นขั้นหน้าฟังน้ำบุญนะครับ <laughs> ถึงดินเหนียวสิ <laughs> จังหน่อยพี่น้อง <laughs> ไผมีคัดถ่ายก็ ทักก็บอกนะพี่น้องราคาย่อมเย่านี่บอกครับของเคเค ผมอยากได้มาใส่อยู่ เพื่อย่ำมันพ่อได้ไถซอยกันครับย่ำไถไฮใหม่ ขอสำคัญของไฮใหม่ก็คือไถตัดหลากใหม่นะครับบ่ได้ไถเลือกไถหยังไถแค่ ไถพ่วนดินไว้ในโต ในอนาคตของรถหน่อยไปไถนำกลง่ายๆสินะครับ จังหวะเสียเวลาครับไถนำกันสองคัน นี่ ผมเปลี่ยนใบพันใบกลางไหมนะครับแต่ก่อนใบกลางมันใหญ่กว่าหมู่นะครับ ใบกลางเป็นใบคม นอกนะครับผมเป็นใบโค้งมากนะครับมันไม่ค่อยเข่าครับดินแข็ง ผมก็เลยไปเอาออกมาจากพันยกล่องนะครับเป็นใบคมในทั้งสามใบเลยครับบัน ใบหลังสุดเป็นแพะสามตัวครับ ใบกลางนี่เป็นเคเคนะครับ ติดมาจากพันซีตัวเก่าที่ใส่คูโบต้านะครับ ส่วนใบหนาเป็นซีมที่ครับเหลือประมาณยี่สิบสามนิ้วนะครับ หลังสุดนี่ประมาณยี่สิบสี่นิ้วครับ แต่ว่าตัวกลางแล้วก็ตัวหนานี่ประมาณยี่สิบสามครับยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละ จากวัดเมืองมาเสานะครับ โอ้โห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  ไต่สูงปีนเลยครับ ซ้อนขั้นเลยบานนี้ ว้าไปได้เสยครับผม ซุ่มดีมาพอทั้งหลัง แม่นครับ แม่นครับ <laughs> ดินงามดีครับพี่น้อง ดินโพ่นนะครับปนดินเหลือง อ๋อครับคือวันสไตล์ ปรมาจารย์ผู้เฒ่าครับ โอ้จ่าเอกเข้าก็อยู่ไหนครับ ตอนนั้นอีกแปลงหนึ่งครับต่อให้มันเพิ่น ตอนตรงนี้เกี่ยวดินออกนะครับเพราะว่าติดสวนมัน ใส่เวลานี่จักหน่อยครับ หาทายตอนดันสิได้ทายง่ายบ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นคือซิวในการไถเนี่ยครับ อ้าว แต่งหน้าแต่งตาก่อนครับผม ครับขั้นแรกเราก็ถมให้มันได้ระดับซะก่อนนะครับเราจึงดึงดินม้วนสูงไปขึ้นขั้นหน้าครับบาน สไตล์การเฮ็ดงานของทีมงานเราครับ มันก็ บางคนหลายคนหลายอาจารย์นะครับบางคนเขาก็ขึ้นขั้นหน้าก่อนหลังจังไรดินไปถม ตัวนั้นก็ได้อยู่แล้วครับแต่สำหรับผมเคยเฮ็ดมาแบบนี้ครับเพิ่นเคยพาเฮ็ดมาแนวนี้ก็ต้องเฮ็ดแต่แนวนี้ครับ เพราะว่าขั้นหน้านี่ถ้าเราไปขึ้นก่อนเนาะครับ แล้วเราไล่ดินไปถมนี่ ข้างหน้าก็สิต่ำลงครับ พอดินไก่สิ ได้ระดับหน้าขั้นหน้าต่ำลงเราก็ต้องได้ไปเสริมขั้นหน้าขึ้นใหม่ครับ มันก็กลายเป็นเสียเวลาเสียครับบ่แล้วเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดมาเพิ่นก็พาถมให้มันได้รับก่อนครับจังขึ้นขั้นหน้าที่หลัง มันจังได้มักนะครับขั้นหน้าเสียวสูงซ้ำได้ก็ได้นะครับ ขั้นหน้าก็สิเสมอกันนะครับบ่ว่าจะเป็นขั้นข้างขั้น กั้นขั้นถึงนะครับ ใกล้สิได้รับเรายังขึ้นขั้นหน้านะครับผม มันก็จะเป็นการเสร็จสิ้นไปทีเดียวครับขึ้นขั้นหน้าแล้วก็เก็บงานครับ หน้าให้นี่ก็สูสีเกือบไร่ครับ สองให้นี่ก็สิบ่ถึงสองไร่ก็สิเกือบครับผม